คือมันเป็นความตั้งใจของเราเพราะคือเราทำแล้วเรามีแล้วคันเราดูคนเดียว
ก็ไม่สนุก
มันก็ไม่สนุกมันก็ของมันก็มีค่าอยู่แค่กับเราคนเดียวไง
พอมีคนมาดูก็จะถามเราเราก็จะพูดว่าเนี่ยมาจากอันนี้เรามาซื้อนี่มันก็จะพูดได้ทั้งวัน
ทีนี้ ถ้า มา100 คนเขาก็มีความสุขไป100 คนเขาก็ได้เห็นไป100 คนอันนี้เราก็ตื่นมาเราก็เห็นอยู่คนเดียวมาเราก็เห็นอยู่คนเดียว
เออ เออโอเค
มันก็เลยไม่รู้จะทำไปทำไมจะดูคนเดียวไง ในเมื่อมันมีแล้วจะต้องทำให้มันเกิดประโยชน์ให้มันได้สูงสุด
เราต้องทำให้คนท้องถิ่น นะครับทำให้คนท้องถิ่นเขารู้แล้วทำให้คนในภาคอีสานเพราะตอนนี้หนังกลางแปลงเนี่ยมันจะเริ่มลดน้อยถอยลงไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีมาแล้วนี่อย่างสิงห์บุรี ก็ไปฉายได้นะ เดี๋ยวนี้ 4,000 5,000 ก็ฉายได้ นะก็ถือว่างานบวชตอนนี้มันเริ่มแล้ว แล้วผมมีทีมงานภาค เป็นภาคสดๆเป็นหนังฟิล์มนี้นะ
พี่มาหาผมคืนหนึ่งพี่เป็นเลย เข้ามาถึงนี้3 ทุ่ม ผมเลย ตั้งไว้ให้เขาฉายหัดให้เขาใส่ฟิล์ม สายจุดเตาจุดอะไรจนสว่างเลย <laughs> สว่างก็ยกขึ้นรถไป ทีนี้ สักอาทิตย์หนึ่งเขาส่งรูปมาเขารื้อหมดเลยนะ รื้อทำสี อุ้ยสวยเลย แล้วช่วงเทศกาลเห็นเขาโพสต์ลง ลูกสาวก็นั่งกอฟิล์ม อย่างหนังบางเรื่องหนัง บางเรื่องลูกค้า เสนอมาเลย50 เรื่อง 80 เรื่องมาแลกตู้เราก็ตีไปนี่เราก็ได้ถูก เพราะว่า ตู้เราก็ตี 2,500 อย่างหนังถ้าหนังเขาตีมา 2,500 ทีนี้เรามาดูหนัง ถ้าเราซื้อเป็นเงิน 2,500 มันก็จะดูแพงแต่ถ้าเราทำตู้ขายไปเราก็เหมือนขายตู้ไปเราก็ได้กำไรตรงตู้ละเราก็ลงทุนไม่ถึง 2,500 ผมจะหาค้นหาเฉพาะเก็บหนังเก่าๆไว้ แต่ก่อนผมทำเต็นท์โต๊ะแล้วก็ทำมีเวทีเครื่องเสียงวงดนตรีครับ
อืมแต่ยังไม่ได้ทำหนังยังไม่ได้
ยังครับหนังเพิ่งทำมาได้2 ปี 2 ปีพอมา ปีแรก ผมก็รับงานทีนี้ผมก็รับไว้หลายงานอยู่ครับคือรับสายฟิล์ม
สายฟิล์มอย่างเดียวนะเน้นสายฟิล์ม
ครับ ครับเน้นสายฟิล์ม ก็คือหนังกลางแปลงที่ผมออกฉายส่วนมากเป็นงานวัดงานเป็นช่วย ก็คือต้องการให้คน ยังเห็นว่าระบบฟิล์มยังมีอยู่
พอหนุ่มน้องชายผมก็ทำหนังเล่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ นะผมก็ทำหนังอยู่กับหนังเป็นบุ๊กเกอร์แจ็คพอต
เมื่อสมัยผมมาทำหนังกลางแปลงเนี่ยกุ้งเขายังเล็กอยู่เขาแอบดูแล้วเขาชอบนะบอกแม่เขาบางทีก็เอาไฟฉายมาฉายแล้วก็ดึงฟิล์มใส่ดู ก็เลยบอกอยู่ๆเขาก็
โอเคครับ
คิดอยากทำ
ผมจะไปนั่งอยู่ใต้รถหนัง <laughs> ตรงนั้นเลย
คือถ้าขาดเมื่อไหร่จะกระชากเมื่อไหร่เลย
ครับ ต้องวิ่งแย่งกันน่ะ
บางที
แต่ของพี่นี่คือตลับยาหม่องเจาะรูกับไม้ขีดตลับไม้ขีด
ครับ ยิ่งบางทีตอนกำลังคลี่จดหมายเนี่ย เราก็ต้องมีกระดาษแผ่นหนึ่ง มาคลี่ทำใส่จดหมาย คลี่คนจดหมายอ่าน
ที่กระดาษที่จดหมายอ่าน
ครับ ผมไปภาคถึงประเทศลาว
แล้วก็จะเปิดเป็นแบบศูนย์การเรียนรู้ให้ อย่าง ครูอยากพานักเรียน มาแล้วก็ฝึกให้กอฟิล์มให้สัตว์ให้หัดใส่ฟิล์ม ครับ ลองดู ทีนี้ พอเด็กน้อย เขาชอบ มันก็จะปลูกฝังไงปลูกฝังชอบก็อยากดูหนัง อยากดูหนังที่ฉายจากฟิล์ม อยากดูมันหมุนดูฟิล์มดูเศษฟิล์มหาเศษฟิล์มไง คือคนในท้องถิ่นสามารถเข้ามาดูได้
ใน ท้องถิ่นแถว
แถวเขตอำเภอปักหรือว่า
ในเวกอ๋อ
ต่างจังหวัดก็ได้ที่คือว่าใกล้เคียงครับ
มันเหมือน